ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการมุ่งเป็นสถาบันชั้นนำด้านวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ระดับประเทศ เรามีพันธกิจอยู่ 3 ด้าน ด้านที่ 1 การผลิตบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีความโดดเด่นทางด้านทักษะดิจิทัล ด้านที่ 2 การผลิตผลงานวิจัยที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประเทศและชุมชน ด้านที่ 3 การบริการวิชาการเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประเทศและสังคม นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน หลักสูตรระดับปริญญาตรีมีทั้งหมด 11 สาขาวิชา ประกอบด้วย เคมี ชีววิทยา จุลชีววิทยา คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ชีวการแพทย์ วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ อาชีวอนามัยและความปลอดภัย เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร วิทยาการข้อมูลและนวัตกรรมซอฟต์แวร์ และหลักสูตรใหม่ นวัตกรรมเทคโนโลยีวัสดุที่พร้อมในการเปิดรับนักศึกษาใหม่ในปีการศึกษา 2566
หลักสูตรฟิสิกส์ชีวการแพทย์ เน้นการวิเคราะห์ปัญหา การแก้ปัญหา การออกแบบ การปรับปรุง การดัดแปลง และการพัฒนาวัสดุ อุปกรณ์และเทคโนโลยีทางการแพทย์ เพื่อเป็นที่พึ่งพาเทคโนโลยีทางการแพทย์ของประเทศ
หลักสูตรเคมี ทักษะดี มีความรู้ มุ่งสู่นวัตกรรม ทำงานได้จริง เรียนรู้ทุกสิ่งอย่างมีความสุข และสนุกไปกับทุกกิจกรรม มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเคมีม.อุบลด้วยกันนะคะ
สาขาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ มุ่งเน้นทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และส่งเสริมการทำงานเป็นทีม เพื่อก้าวไปสู่การทำงานในอุตสาหกรรมยาง และสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคม
ถ้าคุณชอบความมีชีวิตชีวา แล้วคุณรู้ตัวว่าคุณชอบชีววิทยา มาเรียนกับเราสิคะ ถ้าคุณอยากรู้ลึกรู้จริง อยากรู้ว่าชีวิตนั้นเป็นยังไง มาเรียนชีววิทยาม.อุบลค่ะ
สาขาจุลชีววิทยาจะทำให้เราเข้าใจจุลินทรีย์ได้ดียิ่งขึ้น ในปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าจุลินทรีย์เข้ามามีบทบาทในชีวิตมนุษย์มากมาย ตัวอย่างเช่น ด้านการผลิตอาหาร ด้านการแพทย์ ด้านการเกษตร และด้านสิ่งแวดล้อม เมื่อจบการศึกษาไปน้องๆ สามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย แน่นอนค่ะ หลักสูตรเราการันตีด้วยระยะเวลา 30 ปีแห่งความเชื่อมั่น
โลกทุกวันนี้กำลังเผชิญปัญหาสิ่งแวดล้อมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะมูลฝอย มลพิษทางน้ำ มลพิษทางอากาศ หลักสูตรวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เป็นหลักสูตรที่อาศัยพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ในการควบคุมและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เรียนสนุกลุกนั่งสบาย มีงานทำแน่นอน มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ ครอบครัวสิ่งแวดล้อมค่ะ
สาขาวิชาอาชีวนามัยและความปลอดภัย เป็นสาขาที่ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถในการป้องกันควบคุมและดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ประกอบวิชาชีพ โดยยึดถือประโยชน์ของสังคมเป็นที่ตั้ง ดังสโลแกนของเราที่ว่า เรียนรู้ดี มีจริยธรรม น้อมนำสู่สังคม มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ อาชีวนามัยและความปลอดภัย
รู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งที่เป็นคณิตศาสตร์ อย่าลืมมาเรียนกับเรานะคะ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาคณิตศาสตร์ค่ะ
ถ้า passion ของคุณคือความชอบคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีและระบบเครือข่ายต่างๆนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้มาสมัครเรียนกับเรานะคะ มาร่วมหา passion นะคะ มาสร้างทักษะพัฒนา skill ไปกับสาขาเรานะคะ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT ค่ะ
ในเกมผมจะเป็น support ในทีม แต่นอกเกมผมจะเป็น support ให้ครอบครัว มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันครับ สาขาบริการข้อมูลและนวัตกรรมซอฟต์แวร์ม.อุบล
สาขาวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีวัสดุ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเรียนรู้ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ